รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
บริษัท กันตนากรุ๊ป จำกัด มหาชน เสนอ The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง
ไม่ดีนะต้องไปทำอย่างนั้นอย่างนั้นเขาเชื่อคุณแต่ว่าต้องมีคุณธรรมนะคุณ ขณะที่เขามีสมาธิในการฟังเนี่ยคุณพูดอะไรเข้าไปได้หมด
พระผงสุพรรณเนี่ยเป็นเอกลักษณ์และมีที่มาที่ไปอย่างชัดเจนบางคนไม่สังเกตจะไม่รู้นะครับแล้วมือไม้ก็อ่อนช้อย
เอา ช่วยช่วยพี่ ไหนดูดิมันจะยากแค่ไหนเนี่ย
ก็ขอโทษเลย ทนหน่อยลูก ทนหน่อยทนหน่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
สวัสดีครับพบกับ The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่องรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสเรื่องมหัศจรรย์เรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติเรื่องราวความศรัทธาและเรื่องสุดแปลก เรื่องราวมหัศจรรย์ของค่ำคืนนี้คือปรากฏการณ์ลึกลับของพระบรมสุขและที่มาของการมีพระบรมสุขให้ศาสนิกชนได้สักการะเป็นครั้งแรกในประเทศไทยจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ
พุทธศิลป์แปลกตาส่งคุณค่าแห่งธรรมะนามว่าพระบรมสุขณวัดแดงประชาราษฎร์จังหวัดนนทบุรีแห่งนี้ อดีตวัดร้างที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่หก กลายเป็นวัดที่เป็นศูนย์รวมแห่งความศรัทธาของคนทั้งประเทศ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายให้สักการะบูชา ว่ากันว่าเกิดจากปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อแดง พระประธานองค์แรกของวัดที่มีอายุยาวนานกว่าร้อยปี นอกจากศรัทธาปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อแดง ภายในพระอุโบสถสถานที่ประกอบศาสนกิจของสงฆ์และฆราวาส ยังเป็นที่ประดิษฐานภาพพระพุทธเจ้า ยี่สิบแปด พระองค์ ให้พุทธศาสนิกชนได้สักการะบูชา อันเป็นผลมาจากการพัฒนาวัด ให้เป็นศูนย์รวมแห่งพระพุทธศาสนาโดยอดีตเจ้าอาวาสและพระอธิการธงชัยเจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน
ก็ทำวัดให้เป็นวัดโยมถ้าเราทำวัดให้เป็นวัดก็โยมก็เข้ามามันต้องเป็นที่พึ่งทางใจให้กับญาติโยมได้เราเป็นนักบวชเนี่ยมันต้องยึดพระพุทธเจ้าเป็นหลักก่อนอื่น
ด้วยแนวคิดดังกล่าว ในวันอาทิตย์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จึงมีพิธีเททองหล่อพระบรมสุขเกิดขึ้นที่นี่ และเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ที่ประเทศไทย จะมีพระบรมสุขขนาดหน้าตัก สามสิบเก้า นิ้วให้พุทธศาสนิกชนคนไทยได้สักการะบูชา หลายคนที่เคยได้พบเห็นเป็นครั้งแรกต่างแปลกใจในพุทธศิลป์ที่แปลกตา ยิ่งได้รู้ความหมายที่มายิ่งศรัทธาในคุณค่าแห่งพระธรรม ที่มาของพระบรมสุข มาจากหัวใจแห่งความศรัทธาในพระพุทธองค์ของพระอธิการธงชัยเจ้าอาวาสวัดแดงประชาราษฎร์ที่เดินทางไปปฏิบัติธรรมณศาสนสถานที่สำคัญทั้งในและต่างประเทศ เพื่อนำมาถ่ายทอดให้กับพุทธศาสนิกชนคนไทย ชีวิตที่ถวายแด่พระพุทธศาสนา ว่ากันว่าแทบทุกเวลาที่ผ่านไปในชีวิตล้วนเป็นไปด้วยการปฏิบัติและศึกษาพระธรรมโดยเฉพาะสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนาทั่วโลก
อาตมาในน้ำตาไหลครั้งแรกเนี่ยก็คือไปกุสินารากุสินาราสถานที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานมีพระพุทธรูปปาง นอนเนี่ยนะทางบรรทมเนี่ย นั่นแหละพอเอาหน้าผากไปแตะที่ที่ที่พระบาทเนี่ยนะน้ำตามันไหลมันยังกระสายน้ำ ไม่กล้าเงยหน้าเลย ที่นั่น
จากประเทศอินเดีย พระอธิการธงชัยยังได้เดินทางตามรอยพระพุทธศาสนาไปยังประเทศภูฏาน สถานที่ได้พบได้เห็นพระบรมสุขเป็นครั้งแรกในชีวิต กับเหตุการณ์ที่หลวงพ่อเรียกว่าปรากฏการณ์ธรรมะจัดสรร
โอ้นี่ไงถึงบอกว่าอาตมาเนี่ยธรรมะจัดสรรจริงๆคิดไม่ถึงว่าจะมีวาสนาคุณปูโลหรือปูนาคาเนี่ย รถมันวิ่งผ่านไปตรงนี้ตั้งสามรอบสี่รอบอ่ะ ไปไหนมาไหนที่ก็ผ่านอยู่ตรงนี้เรื่อยแล้วก็โยมก็ลงไปซื้อของไปอะไรพวกเนี้ยพระนี่ก็ไม่ได้ลงไป ว่าเห็นมันนานเต็มทีก็เลยลงไปดูว่าโอ้โหพอเห็นพระพุทธรูปองค์นี้เท่านั้นเองโยมผมเห็นโอ้โหประทับใจมากดูอยู่ตั้งนานเห็นแค่เห็นนะประทับใจเอ้มันมันมันไม่เคยเห็นนะคุณวางไว้ตั้งตั้งอยู่ที่บนโต๊ะฮะบนโต๊ะวางแอบแอบอยู่หยิบมาเลยผม ไม่ให้ใครเลย พอเห็นพระพุทธรูปคำถามแรกมันเกิดขึ้นมาทำไมประเทศไทยอ่ะถึงไม่มีพระพุทธรูปปางนี้ทั้งทั้งที่ไทยเนี่ยเป็นเมืองพุทธ มีพระพุทธรูปเยอะแยะคำถามที่สองมันตามมาเลยว่าทำอย่างไรเราถึงจะให้คนไทยเนี่ยได้มีโอกาสได้รู้ได้เห็นได้กราบได้ไหว้ได้บูชาอาตมาตัดสินใจทันทีเลยถ้าไม่ทำตอนนี้แล้วจะได้ทำเมื่อไหร่ บรมสุขแปลว่าสุขอย่างยิ่งคุณโยมต้องดูที่พระพักตร์ยิ้มนะดูเห็นไหมยิ้มตลอดมองแล้วอิ่มนะโยมยิ่งมองก็ยิ่งอิ่มอาตมาเดินเข้าเดินออกก็มองดูนะเออแปลก พระบรมสุขนี่เป็นพระพุทธเจ้าตอนที่ตรัสรู้ใหม่ๆโยมท่านคิดว่าจะสอนดีหรือไม่สอนดีนะสิ่งที่ท่านบรรลุเนี่ยท่านทรมานสังขารท่านอะไรสารพัดเป็นสิ่งที่บุคคลธรรมดาเนี่ยจะเรียนรู้ได้ยาก
พุทธศิลป์แปลกตา แต่ทว่ากลับเต็มไปด้วยความหมายแห่งพระธรรม โดยเฉพาะรูปดอกบัว
ท่านเปรียบบุคคลมีสี่เหล่ามีสี่จำพวกมีบัวที่อยู่พ้นน้ำพอโดนแสงแดดแสงตะวันปุ๊บก็บานทันทีตอนพระพุทธเจ้าปฐมเทศนาน่ะพอพูดจบอ้าวโกณฑัญญะรู้แล้วอันนี้นี่เป็นบัวที่อยู่เหนือน้ำอันที่สองนี่อยู่ใต้น้ำต้องทบทวนไข้ควรพิจารณาแล้วอะไรพิจารณาอีกอะไรนี่ก็บรรลุธรรมได้อันที่สามนี่โง่หน่อยแต่มีความเพียรมีความอึดสักวันหนึ่งก็บรรลุธรรมได้ ส่วนอันที่สี่ทำเถอะก็เป็นอาหารของปลาของเต่าไป สี่ประเภทนะมีบรรลุได้หรือรู้ธรรมของท่านได้สามประเภทสี่นี้ได้สามท่านถึง ถ่ายทอด ใช่ไหมสิ่งที่ท่านรู้มาเนี่ยสิ่งที่ท่านรู้มาจะจะไปสอนคนอื่นไหมก็อาตมาถึงนึกถึงตรงนี้ไงถึงน้ำตาไหลเนี่ยว่าโอ้โหท่านท่านเมตตาต่อ เพื่อนมนุษย์อ่ะคิดในใจเลยไม่เสียชาติเกิดแล้วถ้าได้หล่อองค์นี้คุณ
วันอาทิตย์ที่ แปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประเทศไทยของเราก็จะมีพระบรมสุขขนาดหน้าตัก สามสิบเก้า นิ้ว มาประดิษฐานณวัดแดงประชาราษฎร์จังหวัดนนทบุรี
อันนี้ต้นแบบมาจากภูฏานนะถือว่ามีความสุขก็แล้วกันเราเห็นพระพุทธเจ้าปางบรมสุขนี่มันปลื้มใจเห็นเห็นแล้วมองไม่เบื่อคุณ เป็นองค์แรกจริงๆโยมเพราะว่าอาตมาสืบค้นสืบหาค้นฟ้าอะไรไม่มีอ่ะไม่มีที่ไหนที่ไหนก็ไม่มีพระบรมสุขไม่มีนี่เป็นวาสนาบารมีที่จะได้สร้างคนที่อยากจะไปบรมสุขวิมุตติสุขไปนิพพานเนี่ยมันน้อยถึงไม่มีใครสร้างเพราะมันมองในทางธรรมเนี่ยอะไรจะสูงสุดนี่บรมสุขวิมุตติสุขแปลว่าสุขอย่างยิ่งแต่เขาไปมองดูว่าพระเนี่ยนั่งคิดนั่งอะไร เป็นทุกข์ แต่ไม่ใช่นี่คือบรมสุข
ถือได้ว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของพุทธศาสนิกชนชาวไทยเลยนะครับ ช่วงหน้าพบกับประวัติที่มาของพระผงสุพรรณกับเซียนป๋องสุพรรณ
เปิดให้บูชาเหรียญพระศรีคเนศวรรุ่นพิเศษ มหาเศรษฐีมิราเคิลพลังมู จัดสร้างโดยมหาคณปติ มีให้บูชาทางเพจมิราเคิลที่เดียวเท่านั้น เหรียญแห่งพิธีที่ผ่านการปลุกเสกใหญ่ จากครูพราหมณ์ณโบสถ์พราหมณ์เสาชิงช้า เหรียญพระศรีคเนศวรขนาด สามจุดสอง เซนติเมตร มีลวดลายประณีตสวยงาม ด้านหลังมีสัญลักษณ์โอม เปิดให้บูชาเสริมความเป็นสิริมงคลแล้ววันนี้ สนใจติดต่อ inbox ทางเพจ Miracle Channel ที วี หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอขณะนี้ได้ครับ
The Miracle มหัศจรรย์พันเรื่อง